สวัสดีครับผมนพวินกับลุงนัยฟาร์มสุกรนะครับวันนี้ผมได้น้ำเชื้อมาแล้วนี่นะครับให้ดูครับ น้ำเชื้อนะครับได้มาจาก ศูนย์ผลิตน้ำเชื้อนะครับ ฟาร์มไร่อิทธิมาศนะครับพี่บอสจัดส่งมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นน้ำเชื้อดูล็อกนะครับนี่รหัสก็เป็น D002 นะครับผลิตเมื่อวันที่2นะครับเดือน12ก็คือวันที่2ธันวาที่ผ่านมาวันนี้วันที่3เนาะก็แค่1วันนะครับเดี๋ยวเราไปผสมเทียมนะครับให้กับแม่นางกันนี่หัวโฟมก็จะใหญ่ๆแบบนี้นะครับไป มาถึงที่ฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาผสมนะครับเป็นผสมเทียมแม่นางนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะผสมนะครับเดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดนะครับก่อนนะนี่ครับก็ใช้น้ำเปล่าของเราเนี่ยครับล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่จะผสมเทียมนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหัวโฟมนะครับสำหรับหมูนางนะครับก็หัวโฟมจะใหญ่นะครับเราก็ฉีกปลายแบบนี้ครับ นี่มือของเราห้ามไปสัมผัสนะครับห้ามโดนเนาะ นะครับวิธีก็นะครับ ค่อยๆไปแบบนี้นะครับ ดันไปนะครับ ดันไปนะครับบางคนก็อาจจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้นะครับถ้าเราดันไปแบบนี้คือดันเข้าไปไม่สุดนะครับอันนี้แสดงว่าทะลุมดลูกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะล็อกมดลูกก็จะล็อกด้านในนะครับนี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้น้ำเชื้อนะครับอันนี้เป็นน้ำเชื้อนะครับที่มาจากศูนย์ผลิตน้ำเชื้อฟาร์มไร่อินทิมาศนะครับ ก็จะหักหัวแบบนี้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับแล้วก็เสียบไปแบบนี้นะครับ วิธีการดันนะครับแนะนำนะครับแนะนำเนาะวิธีการ ดันในส่วนของน้ำเชื้อนะครับผมค่อยๆไปแบบนี้นะครับวิธีการดัน เพราะว่าถ้าน้ำเชื้อไม่วิ่งแสดงว่ามันจะติดโครงด้านในมดลูกนะครับเราก็ดึงออกมานิดหนึ่งนะนี่ แล้วเราก็ดันจนกว่าฟองอากาศนั้นจะเข้าไปถึงด้านในนะครับ นะครับแล้วเราก็ปล่อยแบบนี้ครับเดี๋ยวน้ำเชื้อก็จะค่อยๆไหลไปเองนะครับให้ดูครับ เราก็ค่อยๆไปแบบนี้นะครับวิธีนี้นะครับเราจะแนะนำเป็นสำหรับหมูนางนะครับแล้วก็เป็นสำหรับมือใหม่นะครับวิธีการผสมก็คือจะต้องอาจจะหาใครก็ได้นะครับหาคนนะครับขึ้นไปนั่งนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับสำหรับแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูครับน้ำเชื้อจะค่อยๆไหลแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่แนะนำนะครับว่าถ้าในกรณีน้ำเชื้อไหลเร็วจนเกินไปนะครับเราก็ควรจะนะครับทิ้งดิ่งลงมานะครับหรือว่าให้เป็นแนวตรงนะแต่นี้ถือว่าน้ำเชื้อเดินดีมากๆนะครับ ค่อยๆเดินไปนะครับ ก็จะมีคนที่นั่งนะครับเป็นเหมือนกระตุ้นนะครับ ว่าตอนนี้มีพ่อพันธุ์นะครับกำลังทับอยู่นะครับ นี่นะครับ น้ำเชื้อก็จะค่อยๆไหลไปแบบนี้นะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำเชื้อไหลเร็วนะครับ เราก็ควรจะมาเป็นแนวดิ่งนะครับ ปรับลงมาเป็นแนวนิ่งหรือว่าเป็นแนวนอนนะครับ ให้ดูครับ ถ้าน้ำเชื้อค่อยๆไหลไปแบบนี้ถือว่า โอกาสดีมากๆเลยนะครับ สำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับ ก็คือนิ่งเมื่อตอนช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ช่วงเย็นก็ได้วิธีการผสมนะครับ เพราะว่าผมจะผสมด้วยกันทั้งหมด 3 โดสนะครับ นิ่งเช้าผสมเย็น นิ่งเย็นผสมเช้านะครับ แต่สำหรับแม่พันธุ์นี้นิ่งเช้าผมก็เลยมาผสมเย็นพรุ่งนี้เช้ามาผสมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มื้อเย็นในอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ครบทั้งหมดจบคอร์ส3โดสสำหรับการผสมเทียมนะครับ ถือว่านิ่งมากๆครับเราให้ดูครับ น้ำเชื้อก็ไหลลงหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีขั้นตอนนี้นะครับ ถ้ามีอากาศนะครับ อยู่ในหลอดนะครับ แนะนำว่าบีบไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับ บีบไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็บีบไปแบบนี้เลยนะครับ บีบเพื่อไล่น้ำเชื้อนะครับ ที่อยู่ในหลอดเนี่ยนะครับ ให้หมดไปเลยนะครับ จนถึงโพรงมดลูกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการก็คือนะครับ หักนะครับ หักจุกนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการหักนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ หัวโฟมนะครับ หรือว่าชุดผสมคาอยู่แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ กระบีบไปแบบนี้นะครับ เพื่อไล่อากาศที่หัวโฟมออกหลังจากนั้นนะครับ เราหักปลายนะครับ หัวผสมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดรูเนาะปิดรู มุมนี้ แล้วก็จะใช้ถุงพลาสติกเนี่ยแหละครับ ถุงพลาสติกที่เราได้นำนะครับในชุดของผสมหรือว่าหัวโฟมเนี่ยครับ มัดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหมูสาวหรือว่าหมูนางนะครับ เราก็จะมัดแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรไหมครับ เพราะว่า พฤติกรรมจริงๆแล้วถ้าเป็นหมูที่ผสมจริงเนี่ยนะครับ หรือว่าพันธุ์ผสมเนี่ยจะมีเป็นเม็ดสาคูที่ป้องกันไม่ให้น้ำเชื้อไหลออกนะครับ แต่อันนี้คือการผสมเทียมเนาะเราก็จะไว้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงไอหัวโฟมนะครับ ชุดนี้ก็จะออกมานะครับ วิธีการผสมเทียมง่ายๆนะครับ ใครก็ผสมได้ทั้งหมูนางนะครับ หมูนางคือเป็นแม่ที่เคยมีลูกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หมูสาวที่ไม่เคยมีลูกนะครับ ก็วิธีผสมง่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้ผมนพวินกับลุงนัยฟาร์มสุกรลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ